สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วคะ สิบสอง สิบสอง นั่นหมายความว่าหนูจะต้องสอบกันอีกแล้ว ถ้าหนูจะต้องสอบ นั่นหมายความว่าหนูจะต้องทบทวนให้มากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมที่จะลุยกันแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ ข้อสอบมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ ไม่ต้องตกใจรอบนี้ รอบแบบเต็มที่กับชีวิต เต็มคาราเบล
ภาษาไทยมันสอบหมดยังปห้าน่ะ ไอ้เนี่ยมันว่างๆใครยังไม่สอบให้มันสอบไปไอ้ ไอ้โรงเรียนสอบยัง สอบแล้วค่ะ ไปถาม
อ่ะมาดูข้อแรกนะคะ ขนุนภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าอะไร บักอะไร บัก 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 บักมี ตอบได้ไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ ไปข้อต่อมาเลยค่ะ คำในข้อใดเป็นความหมายตรงกันข้าม ความหมายตรงกันข้าม อย่างเช่น ดำขาว ดำเขียวได้ไหม ไม่ได้ เพราะสีมันโทนใกล้กันใช่ไหม มีอะไรอีก อะไรที่ตรงข้าม กว้างกับแคบ เออ ใช่ไหม มีอะไรตรงกันข้ามอีก เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ดูสิคะ ว่าหนูควรตอบอะไร ถ้าเบาบางมันเป็นจังหวะเดียวกัน เบาบาง มันเป็นจังหวะเดียวกัน แต่ถ้าเบากับหนัก จังหวะมันจะต่างกัน นี่เขาเรียกว่า ตรงกันข้าม แต่ถ้าเกิดยาวกับสั้นล่ะ ตรงกันข้ามไหม แน่นอน คิดทันไหมเนี่ย อ่ะ ไปต่อมา ข้อใดใช้คำว่าบันถูกต้อง บันอะไรคะ บันอะไร มีบรรเลงบรรทัดบันได บรรลัยไม่มีห้ามทำ อ่ะ มาดู บันอะไรดี ติ๊กตอก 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 บันไดนั่นเอง ทันไหมเนี่ย ถ้าทันแล้วไปต่อเลยนะคะ เขียนคำของคำอ่านต่อไปนี้ อ่า เขาให้เขียนคำของคำอ่านต่อไปนี้เห็นไหมคะ คำว่าหันษา หันษาเขียนอย่างไร หันษาที่แปลว่ามีความสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจ หันษา นี่ ถ้าสาคำนี้ต้องเป็นสา อย่างเช่น อรสา อ่า แต่ถ้าสาคำนี้คือพรรษา เติมคำต่อไปนี้ ครูกิติมักมีจุดๆๆๆแปลกๆให้เด็กๆเล่นสนุกอยู่เสมอ เวลาสมมุติอย่างเวลาเราเรียนพละกับครูแสนเนี่ย ครูแสนจะมีอะไรพิเศษพิเศษแปลกๆให้หนูทำ นั่นเขาเรียกว่ากิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ อย่าให้ครูร้องต่อนะ ครูร้องไม่ได้ <laughs> ครูได้มาแค่ท่อนนี้ อันนี้คุ้นๆไหม คุ้นๆไหม เคยสอบมาแล้ว หน่วยที่สอง อ่า หน่วยที่สอง จำได้ไหมเอ่ย ข้อเดิมแต่เขาสลับ เออ ข้อใดอ่านออกเสียงคำว่าริ ดูสิ ประพฤติ เลิก อังกฤษ ดูสิ อันไหนออกเสียงริ ริ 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 อัง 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 อังกฤษนั่นเอง เพราะออกเสียงริไง ถ้าพฤติ พฤติ ออกเสียง เสียงอะไร พฤติ ออกเสียง สระ อึ เลิก สระ เออ กฤษ ออกเสียงสระ อิ
อยากออกกล้อง <laughs> ไม่ออก
มันก็เลยเป็นเสียงริไง ข้อใดคือคำศัพท์ของคำว่าเรือน โดยมากหมายถึงเรือนขนาดใหญ่จัมโบ้ บิ๊ก บิ๊กเรือน บิ๊กบ้าน เขาเรียกว่าคฤหาสน์ แต่มฤคนี่แปลว่ากวางนะคะ ฤกษ์นี่คือฤกษ์ผานาที คฤหาสน์แปลว่าบ้าน
แรงกวางแล้วก็กวาง
บ้านใหญ่มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกัน ใช่ไหม
เฮ้ย พี่กิมโทรหาสอนอกุ้ง วันที่สิบเจ็ดเขาจะประเมิน เขตจะประเมินสองขั้นไง เขาถึงให้เราจัดนิทรรศการ
เติมคำพ้องเสียงต่อไปนี้ อ่า เขาบอกเติมคำพ้องเสียง รู้จักคำพ้องเสียงไหม เสียงเหมือนรูปไม่เหมือน ฉันจุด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 ได้ทำให้บ้านถูกไฟ จุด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  นั่นหมายความว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ที่จะทำให้บ้านถูกไฟไหม้ ใช่ไหม ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ ใช้คำไหน ถ้าไฟไหม้ใช้คำไหน แน่นอนค่ะ ว่าหนูควรจะตอบ
ข้อแรก
เย้ โอ้ยมีซาวเสียงด้วยวันนี้มีพี่ๆมารุมล้อม พี่ๆเขาตั้งใจมาช่วยน้องปสองติว และสังเกตไหมข้างบนเป็น Facebook ด้วยอ่าครูเห็นเล่นกันบ่อยครูก็เลยทำ Facebook ข้างบน เมื่อคราวที่แล้วเป็น Shopee ใช่ไหม เพราะว่าผู้ปกครองสั่งของบ่อยใช่ไหมช่วงเทศกาลใช่ไหม
ปี้ Shopee Lazada น้อง
อ่า Shopee Lazada แต่ Shopee เป็นตัว S ใช่ไหมครูก็เลยเป็นสครูนวันนี้ก็เลยเป็น
เฟซบุ๊ก
Facebook อ่า Facebook ไว้ search search อะไร search ความรักของครู เอ้ย
เฉียบ
จากภาพเป็นการละเล่นแบบใด
ยังดูไม่ออกเลย
อย่าบอกนะว่างูกินหางครูจะกินกลางตลอดตัว
ลีลีข้าวสา
อ่าลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือกใช่ไหม
ร หนูยังไม่รู้เลย อ้าวครู
อ้าวครูฉันแอบเฉลยซะแล้วอ่ะไม่เป็นไรคำในข้อใดคือสระเออพอรอเออนอเพลิน
ใครตอบเจอเนี่ย
มันถูกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปเขาสั่งเปลี่ยนรูปข้างหลังนะคะเป็นเพลิน
จริงๆเจอมันก็ถูกเพราะว่าหน่วยมันเปลี่ยนรูปใช่เลย
ข้อใดไม่ใช่คำอักษรนำอักษรนำจำได้ไหมอนำยอ
สอง อามยอ
มีอย่าอยู่อย่างอยากสี่คำแต่ถ้าเป็นหอนำต่ำเดี่ยว
ยายูยา
อ่าหอนำต่ำเดี่ยวมีแบบประเภทพยางค์เดียวกับสองพยางค์พพยางค์เดียวจะมีหอนำต่ำเดี่ยวเช่นเหงาหงายหงอย งอก อ่าแต่ถ้าเกิดเป็น
ครูหนูจำมันนั้นได้นะ
หวานแหววอะไรเงี้ยเออมันมีอะไรต่ำเดี่ยวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกจะขาดไปแค่รอจุฬากับนอเนนที่มันไม่มี
ไม่มี
ที่เหลือมีหมดถ้าเป็นสองพยางค์จะเป็นเสียง ตัวอื่นและตามด้วยเสียงหอข้างในแต่ไม่มีไม่มีอะไรคะ ไม่มีตัวหอหีบแต่ดันทะลึ่งออกเสียงหอหีบนั่นคืออักษรนำแบบสองพยางค์เช่น ตลาด มีหอหีบไหมที่เราเขียนไม่มีแต่ออกเสียงหอแทรกอยู่ตรงหลังต่อเต่า
หลาดคำว่าหลาด
เออไปอยู่คำว่าลาด
ตลาดมันเป็นอะไร
สะดวก หอดออัวกอดวกเธอจะอ่านไหมล่ะสะดวกอ่ะ เออสะดวกเลยนะถ้าเกิดเป็นอักษรนำปั๊บเธอจะอ่านสะดวกทันทีแต่ถ้าไม่ใช่อักษรนำเธอจะอ่านสะดวกเลยนะ
อุ้ยอันนี้อันนี้แบบ
อ่าข้อนี้จึงตอบ
เห็น
เห็น ที่ไม่ใช่ที่เหลือใช่หมดเลยหอนำมอหอนำยอหญิงใหญ่ยากใช่ไหม หอนำมอหมวยหมาย
ครู อุ้ย
เหมือน <laughs> พี่ปห้ากำลังคิดแล้วครูจะตอบอะไรครูจะตอบอะไร
ไม่หนูจำได้ ไม่หนูจำได้ครูเคยเล่าว่าเพื่อพี่มีนะเติมคำนั้น
หมานก็ได้หมานเออหมิวได้ไหมหมิว อ่าปลาหมอตายเพราะเพราะเพราะปากเพราะฉะนั้นคำใน
ปาก เป็นอักษรน
คำใดเนี่ยเป็นอักษรนำต้นฉบับเนี่ยพูดตรงๆนะเขาคงรีบอะ เขาถึงแบบ เออเขาถึงเขียนคำในใดเป็นอักษรนำเขาต้องบอกว่าคำในข้อใดคำว่าข้อหายไปเอ
อะไรวะเนาะำเออ
อ อ่ะ
ข้อในใด
อักษรนำอักษรนำเมื่อกี้เรียนไปแล้วเมื่อกี้พูดไปแล้วมีอะไรอย่าอยู่อย่างอยากหอนำต่ำเดี่ยวและแบบประเภทสองพยางค์เพราะฉะนั้นหอนำต่ำเดี่ยวอยู่ไหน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 
ตบมือตบมือตบมือ
หมอ เออ
ตบมือตบมือขึ้นมา
คำว่าอินทรีอ่านออกเสียงตามข้อใดอุ๊ยแอบพูดไปแล้วว่าอินทรีอินทรีก็ต้องเป็นเสียงเพี้ยนเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนอ๋อนักร้องเสียงเพี้ยนต้องเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงเพราะฉะนั้นต้องเป็นอินทรี
อ่า สี่ ไม่ยอมออกกล้องด้วยอะ
เฮ้ย ครูติวอยู่
ผมมาช่วยผมมาดูนะครู
เอ็งอยู่ในนี้เลยนะ
ไปแล้วครูจบแล้ว
เออเอ็งอยู่ในนี้เลยนะ
ครูแต่ตอนบ่ายผมมาฝากโทรศัพท์การได้ไหมครูฝากครูไว้อะ
อะไรของเธอ
ฮะ เดี๋ยวฝากโทรศัพท์ครูช้าได้ไหม
มาสอบของครูให้ครบก่อนไหม
ได้ครูบอกตอนบ่ายไง แต่ตอนบ่ายผมมาช้าครับครู
และเข้าเรียนให้ครบทุกวิชาเด้อ
ฮะ
เข้าเรียนให้ครบทุกวิชาเด้อ
เขาพี่เออ
เมื่อวานเขาประชุมเธออยู่นะในเรื่องเนี้ย เธอจะโดนไม่ใช่น้อย
ดูอะไรครู
เขาให้โอกาสแล้วต้องเรียน
ไปเรียนครู
เรียนต้องเรียนให้ครบทุกวิชา
ผมไปเรียนแล้วครูผมมาหาครูผมบอกครูไว้ก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเองไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเนี้ย
อาทิตย์อยู่
ขาด ขาดวิชาอะไร
ภาษา
ศิลปะกับอังกฤษ โดน แหมวิชาเดียวแหมอย่ามาโกหก ครูเขาคุยกันหมดแหละมาถึงกันหมดแหละ ขออภัยกลับมา อินทรีเป็นคำควบอะไรแท้หรือไม่แท้นักร้องเสียงเพี้ยนต้องเป็นไม่แท้พี่ตอบแล้วเย้
ไม่แท้ แท้ อะไร
ต่อมาข้อใดเป็นคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันทั้งสองตัวพร้อมกันสองตัวนั่นหมายความว่าหนูจะต้องเป็นคำควบแท้ควบแท้อยู่ไหนควบแท้โยงควบแท้เจอ keyword ของมันหรือยังแพรวไง
เรื่องรอก เรื่องลอกแพรว ตบมือดิ
ข้อใดไม่ใช่อักษรควบอักษรควบต้องมีทั้งควบแท้และควบไม่แท้ที่ไม่ใช่อักษรควบคือข้อหนึ่งคำว่าล่อง คำข้อสองเป็นไงพอรอพอรอออกเสียงแม่พราน
พราน
ทอรอออกเสียงเป็นซอคือสุด
สุดแต่มัน
หรือหนูจะอ่านทรุตล่ะเออ
ไม่ไม่มันมีคนอ่านแบบนี้มันมันอ่านทุดทุด
ทรุตทรุต ทรุตเออ
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่มีความเก่งมากเลยทรุตทรุตโทมเลยนะ
ทุดโถ
ไม่ไม่ใช่ซากปรักหักพังทรุดโทรมเลยนะทรุดโทรมเออ
ติวสนุกมาก
มาข้อใด
ข้อไหนนะข้อที่เท่าไหร่นะ
อะไรเป็นเสียง
ไม่อ่านออกเสียงอะ
สถาน
อะ อยู่ไหน ดูข้อแรก
ครอบครัว
ที่ไม่อ่านออกเสียงนะ สถานีสะออกเสียงไหมออกออกเสียงสระอะหลังสอเสือ
พี่ตอบได้พี่ตอบได้
อ่า ครอบครัวออกเสียงไหม
ไม
ไม่ออก่เจอหรือยังเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วข้อ
อ่า
ข้อสอง
สอง
มาดูข้อสามสิอนามัยอนามัยออ่างออกเสียงอะอ่า
ครอบครัว คำแรกอ่ะ
หน้าใหม่
เขาเรียกว่าออกเสียงอะกึ่งเสียง เออ
ไม่มีที่นั่ง
คำใดใช้ตอเป็นตัวการัน
อุ๊ยข้อ
อุ๊ย
ข้อนี้ง่าย
เคยดู เคยดูหนังป่ะ อ๋อ ที่เขาที่เขาสักเต็มตัวเลย เขาเรียกสักอะไรอ่ะ
ยัน
เออ สักยันต์เอ่อ
ข้อสาม
ขุนอะไรนะ ขุนอะไรนะ
คุณ คุณเลย
ขุนอะไรนะที่เอา เออขุนแผนก็ได้นะ เอาใบไม้ทัดหู แล้วก็เสกหูออกมา
คุณเลย
เสเสกออกมาปุ๊บ เป็นไง สะเดาะก่อนฟืบขุนช้าง สะเดาะก่อนแล้วไปหาใครนางพิมพิลาไลยจับนางพิมพ์ทำเมีย เพราะนางพิมพ์ก็เป็นเมียอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ขุนอะไรสรุป
จริงๆครูจะบอกว่าขุนพันธ์
เยี่ยคุณ
ขุนพันธ์ราชเดช แต่พี่พี่บอกขุนแผนก็ไม่ผิด ขุนแผนก็ทำสักเต็มตัวเลยสักเต็มหลังเลย ขุนพันธ์
แล้วจะจับทำไม
ขุนพันธ์เป็นเรื่องจริงของคนไทยเลยนะ ซึ่งท่านน่ะเป็น
อะไรกูไม่ได้ที่ไหนพี่
เขาเรียกอะไรล่ะ ใครพูดคำหยาบออกไปค่ะ ออกไป get out ค่ะ มันเข้าไปออนไลน์เลยนะ และเธอใช้คำหยาบคายถ้อยคำออกไปค่ะ ถ้าถ้าไม่โอเคออกไปค่ะ อ่ะ ขุนพันธ์ใช่ไหมขุนพันธ์ราชเดชอัครราชเดชเป็นคนที่ อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ที่สี่ที่ห้าแล้วแบบเก่งมาก แล้วท่านอยู่มาจนถึงรัชกาลที่เก้าอ่ะ สุดยอดอ่ะ ท่านเกิดประมาณปลายๆรัชกาลที่สี่ถ้าจำไม่ผิดนะ เคยเคยดูประวัตินิดนึง แต่ว่าไม่มั่นใจนะ ต้องต้องไปศึกษาดู แล้วก็แบบ ท่านปราบโจรปราบอะไร เสือบงเสือใบนี่ท่านก็ขึ้นมาปราบมาปราบถึงที่ไหน อ่า ชัยนาทสุพรรณบุรีนี่ สุดยอดไหมทางใต้โจรใต้ท่านก็ไปปราบมา ท่านแค่หยิบใบไม้ทัดหูและหายตัวล่องหนไปเลยฟรึบนี่คือคาถาอาคมสมัยโบราณนะมีจริง แล้วก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น แต่สมัยปัจจุบันไม่รู้มีจริงหรือเปล่า แต่ก็น่าจะยังคงหลงเหลืออยู่ แต่บางวิชาก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดแล้วเพราะว่าวิวัฒนาการของโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เพราะว่าคนก็ไม่ได้ไป
ใช่
เขาเรียกอะไรอะไม่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพแล้วจริงๆสมัยเนี้ยตำรวจทหารน่ะก็ไม่ได้ออกรบแบบสมัยโบราณก็เลยไม่ได้
ครู
มีคนมา สักยงสักยันต์แต่สมัยยุคปู่ครูเนี่ยปู่ครูไปแทรกซึมอยู่ที่อ่า พม่าแล้วปู่ครูก็ต้องสักข้างหลัง อ่า
ครูหนูรู้
เขามีวิชาไง
น้องจะตอบอะไรตอนที่ครูยังไม่เฉลยนี่น้องตอบข้อนี้ข้อสองแน่นอนน้องจะตอบข้อสอง
เนาะ ถ้าสัตว์สัตว์วอแหวนการันเป็นสัตว์ที่วิ่งได้แต่ถ้าสัตว์ยอยักษ์การันจะเป็นอะไร
มาควรจะตอบข้อสอง ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ถ้าหงส์ใช้อะไรมีระหว่างสอเสือกับสอฤาษีมันขึ้นอยู่กับว่าใช้ภาษาบาลีหรือสันสกฤตแค่นั้นเองหรือจะใช้คำเขมรหรือใช้ภาษาสันสกฤตถ้าสันสกฤตก็จะใช้สอฤาษีก็คือสอบอนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเขมรเขมร
สอ คุณไม่
ใช้สอเสืออ๋อ
ครูเดี๋ยว
ความต่าง
คนกลางเขาพูดเหนือกันเหรอ กาญจนะ
นิดนึง
นิดนึง
กาญจนบุรีราชบุรีจะออกเสียง
เหนือเหนือ
คล้ายๆกัน
แบบเนื้อหนึ่งคล้ายๆกันอะ
แต่ถ้าเนอจริงอ่ะสิงห์บุรีเนอกว่าสุพรรณ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
สุพรรณถ้าเนอเนอสุดๆคือเดิมบางนางบวช
ครู
สิงห์บุรีอินบุรีนี่คือแบบไปแล้วนะ
ครูบอกการ
เธอเธอ เธอเพื่อนครูจะเป็นอย่างนี้เลยเสียงเนอเชียว
มันจะเสียงเนื้อเนื้อขึ้นไปอ่ะ
สรุปข้อนี้ตอบสา
อ่าสักยันต์สายันอะไรเงี้ยเออ
ม แต่ที่หนูสุ่มไอ้ที่หนูเจออะคนการเขาพูดแบบเหมือนเขาไม่เห็นนะเขาเหนือแบบเหนือไปเลยอะ
เออเขาเขาเขาเสียงเหน่อนิดๆเพื่อเพราะว่าเขาเคยอยู่กับมอญมอญก็จะ เสียงเหน่อเน่อเพราะว่าเขาเขาเขาจะอยู่กับมอญเธอเธอเห็นไหมเวลา
มอนคืออะไรคะ
เขาเวลาไปเที่ยวจะมีสะพานมอญแล้วก็จะมีคนมอญก็จะใส่ผ้าถุงยาวๆเสื้อจะเหมือนพม่ามอญกับพม่าก็กลืนกลืนกันอยู่
เหนือ
นั่นคือชนชาติเขา
คำว่ากุ้งย่างพยัญชนะงอทำหน้าที่ใด
เออมีพี่ช่วยอ่าน กุ้งย่างไม่ใช่ย่างกุ้งนะย่างกุ้งนี่พม่านะลูกกุ้งย่างอุ้ยอร่อยเลย
เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยนะ
ตัว งองูทำหน้าที่อะไร เป็นตัว
สะกด
แม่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 กง
กุ้ง
เป็นตัวสะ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 
กดสะกด
โกด
โกดถ้าพยัญชนะต้นอยู่นี่กอไก่กับยอยักษ์นี่ เห็นไหม งงไหมอย่าไปตอบถูกทุกข้อนะครูภาษาไทยมันเป็นบ้าลูกฟังครูไว้ให้ดีเลยมันชอบหลอกหนูถ้าหนูตอบถูกทุกข้อโดยที่ไม่ใช้วิจารณญาณในการ
รับฟังรับชมรับฟัง
อ่าน เอ่อรับชมรับฟังและอ่านจะทำให้เกิดอะไรคะ
เกิดความโดนหลอกค่ะ
โดนหลอกครูภาษาไทยมันเป็นบ้าลูกโดยเฉพาะครูพึ่งเป็นบ้า
พยัญชนะต้นพยัญชนะ
<laughs> ครูด่าคนอื่นไม่ได้ครูต้องด่าตัวเองครูเป็นบ้า
พยัญชนะต้นคือกอไก่
บ้าก็บ้ารักเธอนะจ๊ะอุ้ย
เอ้ยงอ
มาคำใดมีอักษรสูงทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น อักษรสูงรู้จักไหมข้าถูกพึ่งฝาสลาฤาษีเสือหีบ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 
ไอ้อย่างคือหีบ
อ้าวหอหีบไงอ่าแต่ถ้าเกิดเธอท่องครูบางคนเขาอาจจะให้เธอท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน แต่ครูพึ่งเป็นคนทะลึ่งลามกจกกระเปด
อืม
ครูพึ่งก็ต้องเป็นข้าฉี่ยืนฉี่เลย ถูกพึ่งโอ้โหฉี่ไกลมาก ฝาสลาฤาษีเสือหีบ ฉันฉี่ไกลมาก ฉันฉี่ฉี่ไปนู่นเลยสลาฤาษีเสือ แล้วก็วกกลับมาที่หีบ อ่า เพราะฉะนั้นอักษรสูงจึงเป็นข้อ
ข้ออะไร
ข้อที่มีค่าฉี่ถูกพึ่ง ฝาสลาฤาษีเสือหีบ มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ข้อสองปะ
ข้อสอง
เออพี่เก่งจังเลย และน้องล่ะ น้องทำได้ไหมถ้าน้อง
น้องทำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอเฉลยรอเฉลย
ทำไม
อ๋อน้องรอเฉลย โถเศร้าเลยเนี่ย
ขอกล้องกัน <laughs> น้องรอเฉลยค่ะ
อ้าว เอามาคำในข้อใดมีพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางทุกคำ
กลางทุกตัว
เอ้ยทุกตัว อักษรกลางมีอะไร ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอ้โห
ปากโอ่ง
ไก่ตัวนี้โหดมากเลย จิกเด็กตายบนปากโอ่งอะมีตัวไหนนะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะ ไก่กอไก่ใช่ไหม เด็ก
ดอเด็กด้วย
ดอเด็ก ตายบนปากโอ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเป็น I love you
เออ
ข้อหนึ่ง
<laughs> ดอก
เฮ้ย มีใครคิดได้แบบครูไหม เอ้าไก่ไง จิกเด็ก เด็ก ตายบนปากโอ่งโอ่งตัวสุดท้ายพอดี เป็น I love you
เออเอาเอาที่สบายใจเถอะ
<laughs> รอบนี้ไม่เติมซาวเสียงเนื่องจากว่ามีมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าซาวเสียงดังมาก มันเลยฟังแบบไม่รู้เรื่องถึงว่าทำไมคนดูน้อยจริงๆ คนไม่ได้ดูน้อยหรอกครูตั้งใจให้แค่เด็กนักเรียนดูครูไม่ได้ตั้งใจให้คนอื่นดู แต่เพียงแต่ว่าถ้าคนอื่นอยากได้ความรู้ก็มาดูได้นะคะ ไม่ได้ว่ากัน แต่เมื่อเมื่อซาวเสียงดังเกินไปครูจึงตัดซาวเสียงออกแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องมีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมีแล้วหนูฟังไม่รู้เรื่อง
เสียงสด
หนูก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ทุก
ความรู้ไม่ได้ความรู้ด้วย
ทุกอย่างใช่ไหมอ๋อเพราะฉะนั้นฟังเสียงสดไม่มีซาวเสียงดีกว่าเนาะ
โอ้น้องจะได้ยินมากแล้วว่าพี่พูดอะไรกัน <laughs> อ่ะจบแล้วเหรอ
เออ จบแล้วสิ
กี่ข้อคะเนี่ย
จะรอทำไมสามสิบ
สามสิบ
สามสิบแล้วของปห้า
สิบห้าสิบข้อยี่สิบ
มี ทุกทุกคนมีสามสิบข้อเหมือนกันหมดเลย
เอ ที ใช่ไหมคะ
ใช่ เอ ที อุ้ยไปบอกเขาทำไมนี่ติว เอ ที ใช่ไหม <laughs> อ่ะอย่าดูคลิปผิดนะคะ ดูคลิปผิดปั๊บชีวิตเปลี่ยนทันที แล้วบอกไว้เลยข้อสอบนี้ หนูทำแล้วแก้ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ใครคะ อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่ขวนขวายด้วยตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นคะ
พี่มีสามสิบกว่าคนค่ะน้องเอาแค่สี่คน
หนูก็จะตกไง และหนูก็จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากทำได้ หนูอยากผ่านชั้นปสองหนูต้อง ดูคลิปครูผึ้งแล้วไปสอบ
ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนด้วยนะ ส่วนคนที่อ่านไม่ออกก็ต้องฝึกนะคะ ช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยยังทันนะคะ และหนูจะทันเพื่อน รู้ไหมคะ อ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป
กด subscribe ของครูพึ่ง
และจะได้ไม่พลาดโอกาสที่เวลาคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการติวหรือทำอะไรกิจกรรมใน
น้องจะได้ผ่านนะ
ห้องเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะได้ ทันเหตุการณ์ทันทุกอย่างนะคะ
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย
และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นการเตือนข้อความว่ามีแล้วนะอีอ้วนมันทำคลิปใหม่แล้วนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อ่าพี่ๆมายนโฉมให้น้องๆดูหน่อย
ย เอาแบบ
อ่าบ๊ายบายหน่อยเร็ว เนี่ยวันนี้ทีมงานสรรสร้างภาคเสียงภาษาไทยโดยพวกเราทุกคน
เดี๋ยวจะมาทุกวันเลยค่ะ